แนะนำนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน คนที่ชอบทานของหวาน คนที่คุณคิดว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน มีพ่อแม่หรือว่าใครที่เป็นเบาหวานที่มีกรรมพันธุ์นะคะ นุกแนะนำนะคะ สามารถทานได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องรอให้เป็นโรคเบาหวานก่อนนะคะ แพทย์แผนจีนเนี่ยเขาต้องเขาเรียกว่ารักษาเชิงรุกนะคะ ไม่ได้รอให้ป่วยแล้วรักษานะคะ เราต้องรักษาตั้งแต่ตอนเรายังไม่ป่วยนะคะ เราต้องป้องกันทำให้ตัวเองแข็งแรง ตั้งแต่ตอนยังไม่ป่วยนะคะ ป่วยแล้วรักษานี่ยากกว่าดูแลตัวเองไม่ให้ป่วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนุกแนะนำเลยว่า รับประทานก่อนได้เลยนะคะ ไม่มีผลใดๆต่อตับไตนะคะ เพราะว่าเราใส่สมุนไพรเนี่ยที่มันช่วยรักษาดูแลตับไตของคุณอยู่แล้วนะคะ ที่โรงงานของนุกนะคะ คนทานยามานะคะ อยู่โรงงานมา ยี่สิบสามสิบ ปี ทานทุกวัน ตรวจตับไต ตรวจสุขภาพประจำปีตลอด ไม่มีค่าตับไตขึ้นนะคะ ทุกคนค่าตับไตดีหมดนะคะ แล้วก็แข็งแรงทุกคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยนุกจึงมั่นใจมากว่าผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งไม่ทำให้ค่าตับไตขึ้นเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ